โดนครับ อืม มาแล้วครับตัวใหญ่มาแล้ว ลงมาแล้วสองตัว ไม่รู้มันกลับหรือเปล่า เห็นน้ำขุ่นๆ ไปไหนแล้ว มาถึงแค่ตรงนั้นนะเห็น หายแวบจากตรงนั้น ข้างล่างแล้ว ทันไหม มันวิ่งครับมันเป็นปลาวิ่งนะ ปลาวิ่งเอาทันนะครับโดน เอาไปโดนตัวน้อย พอได้นะครับ นี่ครับ ใจนี้ แต่ที่ดูมันตัวใหญ่กว่านี้นะ ยิงกันมาได้ไซส์นี้ โอเคครับ เก็บกันครับ ดินครับ ครับ โดนไหม อย่าบอกว่าไม่โดน โดนที่ครับโดนที่ครับ นี่โดน แต่ใช่ตัวที่เรา หมายตัวปลาไหม โดนนะครับ มาแล้ว ครับเดี๋ยวสายพันธุ์กัน มาแล้วครับ นี่ ครับปาบหัวครับเข้าหัวนี่ครับ มาแล้วอีกหนึ่งแต้มครับ นะครับมาแล้ว ตรงเนี้ยมันข้ามร่องมาแล้วสามตัว โอ้ยมืดอีกแล้ว ข้ามร่องตรงนู้นนะตรงไป ไอตัว อะไรนะวยราช สามตัวไหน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 ขาว โดนไหมครับ โดนไหมครับ ให้ด้านข้างอย่างสวยโดนไหม โดนนะครับโดน โอ้ยิงแล้วมันนิ่ง โดนนะครับ โดน นี่ไง นี่ครับ โอ้ตัวไม่ใหญ่นะ ไม่ใหญ่ ครับ เกือบไปแล้วนะเกือบไม่โดนแล้วโดนนิดเดียวเนี่ย มันให้ข้างนี้พอดี ยิงเฉียดลงไป ไซส์กำลังทอดเลยนะครับ ครับผม อ่าวันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วครับ ส่วนผลงานของวันนี้กันครับ ขึ้นมาแล้ว ชึบ นี่ครับ มีไซส์ทอดนะฮะ ไซส์สวยๆตัวหนึ่งนี่ มีอีกตัวสามตัว ก็ อยู่ตรงตะกร้าหน้ารถอีกตัวนึงนะ นี่ครับ นอนตากแดดนี่อีกตัวหนึ่งนะ สาม งานของวันนี้ครับ สวัสดีครับผม สิบโมงกลับบ้านดีกว่าครับ